พี่เบิร์ดบอกว่าอะไรนะคะ
กับทรงวาดนี่คือสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยรัชกาลที่สามสี่ห้ามาถึงปุ๊บคนจีนที่นั่งเรือสำเภามาก็จะมาสมัครเป็นแบบกุลี
คนแบกข้าว
แบกอะแบกข้าวก็ที่นี่ที่ทรงวาดนี่เป็นหลัก แล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งผลิตแบบมหาเศรษฐีของประเทศหมดเลย
อืม
ก็แบบเจ้าสัวต่างๆ ก็จะมาเริ่มต้นที่นี่แหละ ต้นตระกูลเขา
อืม โอ้ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรนะ
มาเดินทรงวาดค่ะ
เอออ๋อสมวัติ
ทรงวาดถนนทรงวาดข้างหลัง
ทำสม
ขนาดกับเยาวราชค่ะ ก็มาเดินดูค่ะแล้ว
อันนี้คือเป็นสร้อยใหม่เหรอครับ
ซอยนี้นานแล้ว ซอย
ฮะ
ซอย
นี้นานแล้ว
ซอยนี้สองร้อยปีแล้ว
สองร้อยปีแล้วเหรอครับ
อันนี้มากับรุ่นพี่นะคะสองคนพี่หญิงนะคะ
รุ่น ฮะ พี่อิง안녕하세요
แล้วก็พี่เบิ้ลค่ะ
พี่เบิร์นครับ
พี่เบิ้ลนะคะ
<laughs> คนดูหน่อยช่องเรา
คนดูเนาะ
ช่อง
วันนี้เราจะมากินกาแฟร้านชื่อว่าอะไรนะโล
ร้านเรา
โรงปั้ว
มีรถเรา
อุ้ยดูดิ
ฮะ
เออดูดีนะ
โอ้
ให้ให้คันนี้จอดถอยหน่อย
นี่ไง อันนี้เหรอ
อ่าฝั่งตู้
เพราะว่าคนรถคนรถพี่เบิ้ลจะจอดเราไม่ได้แล้วก็งงๆ
รถมันไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> เพราะเราได้
มันไปแล้ว
เราได้
ไม่เคยมาที่นี่ สมยศสมยศอ่ะสสองวัดสองวัด สองวัดก็ที่รถก็สองวัด นี่เรามาที่นี่นะคะ เฮ้ยคนเยอะมากเลย ไม่มีที่นั่งเลยนะ ร้านนี้คนเยอะมากนะครับโอ้โหคนเต็มเลย แล้วก็ตรงข้ามนี่ก็มีวัดด้วย
ได้ไหมมาเสิร์ฟมา ได้แล้วไม่เป็นไรหรอกพี่ขำๆไป
เจเคยกินขนมอันนี้ไหมขนมไข่ธรรมดา
เวียนนา เวียนนา ทีมเยอะสิ
ใช่เขาบอกว่าจิ้มกับนี้ได้
เอกเบเกอรี่
โอ้เดียว
โอ้โห
นี่มีเบียร์นี้ได้ไหม
ที่นี่ทำไมดังที่สองวัด
ทำไมดัง ถามเราเหรอ
ทำไมดังครับเอ้า <laughs> ทำไมดังครับที่นี่
เรารู้ว่ามีรีวิวเยอะอะเราเห็นรีวิวรีวิว
ไม่โซ่เนี่ยสม
ต้องถามคนนี้ ทำไมทรงวาดดัง
สมัยก่อนทรงวาดเป็นท่าเรือ ดังมาจากว่าก่อนหน้านี้คือท่าเรือและเป็นแหล่ง แหล่งที่แบบ บ่มเพาะ คนจีน ที่เอ่อมาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ร่ำรวยเช่นหลายๆตระกูลก็รวยมาจากทรงวาด ซีพีอยู่ทรงวาด
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
แล้วก็ แล้วก็ตอนหลังๆก็มีคน เอ่อ มาเปิดร้านพวกเบเกอรี่สวยๆแล้วก็มีพวกเอ่อร้านขนมโบราณ
อืม
โฮสเทลของก็เลยเป็นแหล่งเดิน
ก็เลยเริ่มเริ่มเหมือนมีคนมาเปิดโรงแรมเปิดอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมีคาเฟ่ลับลึกลับหลังจากนั้น
ใช่
อ๋อ
ก็เริ่มค่อยๆค่อยๆฮิตคนมาไล่เปิดเรื่อยๆจนร้านเนี้ย
เป็น คือความน่ารักความน่ารักของทรงวาดคือเอ่อความเก่าของตึกต่างๆ
อืม
คนกับที่ยังแบบเหมือนกับยังอนุรักษ์
อนุรักษ์สไตล์เดิม
สไตล์เดิม
อ่
ไว้
ไว้
าเข้าใจเลยความเป็นไทย
ไม่ไทยหรอกจีน
ความเป็นจีนเหรอ
เออ
ตึกแถวที่นี่อายุเป็นร้อยปีหมดละ
ตึกเนี้ยเป็นร้อยปีหมด
อ๋อความเป็นจีนมากกว่าไทยแต่ความเป็นจีนที่นี่
ก็ผสมกันนั่นแหละ
ภาคตรงกลางนะ ก็
ก็เอาเป็นว่าเขาอนุรักษ์ความเดิมความแบบ
ความเก่าความเก่าความโบราณเออ
โบราณความโบราณเออแล้วก็เก๋ตรงที่ว่าเหมือนแบบ ร้านเก๋ๆมาเปิดเนาะแต่
นี่ไง
เออ
ซอยนี้แหละ
ที่ร้านเนี้ยดังเพราะว่ามันเป็นไวรัล
วาบิ
อ๋อ
วาบิ
นี่นี่อยากไป
ฮะ
ไปกินโอ๊ยร้านนี้อยากไป
อ๋อ
เดี๋ยวซื้อฝากน้องดีกว่า
เปเกอร์นี่นะ
อยากกินเบเกิลพอดีเลยโอ้ยเดี๋ยวไปไปไป
อ๋อ ได้ครับครับ
เราเห็นในนั้นเราอยากมาเดินมานานแล้ว
วันนี้สรพงษ์ทัวร์
อ๋อ
สรพงษ์ชัวร์สรพงษ์
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปดูครับ
นั่งขมเหลวพุงก่อนนั่งเขมเหลวพุง
คนดูน้อยไม่เป็นไรหรอก ดูมากสุดก็พัน
มีอุ้ยก็เยอะนะ
หรออุ้ยตายจริงเหรอ
ไทยก็แบบภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษ นะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับที่นี่ ร้านเชื่อสาร
สารขายของ
เออ
ขายโอเค ใหญ่
ร้านที่เคยมาเหรอ
นี่ไง
โอ้ย ปั้นโม่เหรอ
มาปั้นหม้อกันเถอะวันหลังอ่ะ
เฮ้ยพรุ่งนี้เจปั้นช่วยนะเจปั้นช่วยชากับ
ปั้นโม่นี่นะครับนี่ครับต่างชาติเนาะเขาปั้นอยู่เลย
สอนที่วัดเนี้ยวัดเผยอิง
สวยเลยนะครับ
วัดวัดเผยอิง
อ๋อได้ค่ะ
นี่คือโรงเรียนสอนภาษาจีนอันแรกโรงเรียนแรกของประเทศนะ
ก็คือวัดทับทิมนี้วัดวัดแม่เจ้าแม่ทับทิมก็คือสอนภาษาจีนแรกอ๋อ
ใช่ เผยอิง
โอ
ของประเทศ
้ ความรู้เยอะนะพี่พี่เปิ้ลรู้หมดเลย เนี่ยคนเยอะนะครับ ใครๆที่เกาหลีก็ไม่ใครๆส่งสูดองนะครับเออนี่อ่ะเนี่ยร้านกาแฟ เงานี่ โอ้โห ไปดูดิ
เก๋ว่ะพี่แก
เฮ้ยเก๋มากเลย
โอ้ยขอไม่เคยมาเลยคงตื่นเต้น
โอ้โห โอ้
ว้าว
สวยนะ
ทำไมเราเชยอย่างเงี้ยเราไม่รู้เรื่องเลย
เออโอ้ยมีคนถ่ายเยอะ ที่ร้านกาแฟเยอะมากนะครับถ่ายรูป อืม นี่เลย เนี่ยประตูก็แบบ นี่ดูสิครับ ว้าว โอ้ร้านอาหารร้านเหล้าดูสิครับ ว้าว สวยมาก เราจะมาอย่างนี้เหรอเบเกิลน่ะเหรอ โอ้ มีร้านเบเกิลมา อันนี้นะครับ ทั้งวัน
เรากินมื้อเดียว
<laughs> มือเดียว
เรากินมื้อเดียว
มือเดียวยาว
อันหนึ่งก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไซจะเอาอันนี้
อืม
อันนี้กะหรี่แล้วก็เพลน มันเยอะอะ
นี่เลย
ลองลองทุกอย่าง
ผลิตป่ะ โอ้เฮลโหล
อะไรซื้อของอะไร
ช้อน
เยอะแยะที่บ้านเยอะมากจะซื้ออีกเหรอ เนี่ยครับของแบบนี้เลย
ไม่แต่มันก็น่ารักอยู่นะ
น่ารักพี่หญิงลองลอง
ก็จะไปชาแนลอ่ะห้อย
นี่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 
<laughs> ตลอด
ๆอะไรขวดใส่เหล้า
ปลา
ใช่เหรอ
เออ
เออ ปลา
เออขวดใส่เหล้า
เฮ้ยน่ารักเอากล้วยชอบ
เนี่ยใส่กาแฟ
เออเฮ้ยดีอะกล้วยอะ
เฮ้ยใส่กาแฟ
มันใส่ได้แค่ไหนอ่ะ
มันตลกหนูชอบอ่ะแล้วก็แบบ
เออโอ้ย
เออขวดขวดกาแฟล่ะขวดเหล้าจริงๆขวดเหล้า
เออ เออดีอะ
ภาษาอังกฤษเรียก flask flask
เออ เออ
นี่อันนี้ก็เป็นเหมือนขายน้ำผลไม้แล้วมี
คนเต็มไป
paint paint ได้พี่ดาเดินไปไปดูแล้วมีขายดอกไม้ขายด้วยเจ๋งอ่ะ
เห็นทำ กิจกรรมนะครับ เออ อืมอืมด้วย
หน้ามัน
เนาะเออหน้ามันมาก
หน้ามันและสิวขึ้น
โอ้ที่นี่ที่นี่จบแล้วเหรอที่นี่ท่านนี้จบแล้วเหรอ
จริงๆมีอีกเราเดินอีกก็ได้เดี๋ยวแต่ว่าพี่เขาสองคนจะกลับก่อนเราก็เดิน
อ๋อได้ อืมอืม
เออทรายเดินต่อได้เพราะพี่ปั้นเขามีนัด
อืม เออ
แม่อร่อยเลย
ไม่รู้นี่ อืมกินทั้งวัน
อยู่กับพี่หญิงไง
เออพี่
จะได้กินหลายน้ำมาก
ทั้งวัน <laughs> ออกมาแล้ว
ดูดิดูร้านดิเตอรัว
เออ
อย่างจริงนะเนี่ยไอศกรีมที่แปลว่าฉัน
นี่แล้วก็นั่นคือร้านเป็ดพะโล้ที่ดาวมิชลิน ร้านอุไรอ่ะที่เห็นเนี่ย
ไหน นี่โอ้ยหนูเคยอยากกิน
ที่อุไรนี่คือต้องไปรีบไปจองเป็ดก่อนเป็นห่านพะโล้
นี่ ห่านพะโล้
ร้านอุไร นั่นคือ
อ๋อร้านเป็ดพะโล้
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเราเดินไป
ห่านห่านหรือเป็ดร้านเนี้ย
ห่าน
หนูว่าหนูว่าเคยว่าจะดูรีวิวแล้วจะว่าจะสั่งให้แม่แต่เขาบอกว่าจองต้องจองแต่เช้าเพราะมันหมด
ดัง
ต้องไปขอร้องเขา
บ่ายๆก็หมดแล้ว
อันนี้ไปเลยบางทีได้เลยนะไม่ต้องจอง
ไปขอร้องเขาไปเลย เขาที่แล้วเขาที่แล้วมาก็ได้
หนูต้องไปขอร้องยังไงอะ
คุณก็บอกว่า
ไม่ต้องขอแล้วหรอกพี่มีเป็ดไหม
บอกว่าแม่หนูอยากกินมากเลยหนูให้หนูให้แม่หนูหน่อยนิดนึงก็ได้หนูรู้ว่าต้องต้องจองแต่แม่หนูอยากกินมากเลย
ซื้อไปฝากแม่
โอเคเดี๋ยวหนูลองดู มิชลินแนะนำ
มิเชลินแนะนำเลยเหรอ
แม่ชอบอยากซื้อกลับให้แม่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ
ก็ซื้อกลับดิเออ
ซื้อกลับ
ใช่ไม่กินเป็ดไม่รู้ว่าสัญญาตัวเองก็ไม่กินเป็ดก็เลย
เฮ้ยอยากซื้อสับเลยได้ปะ ฮะ อูไรห่านพะโล้ โทรหาแม่ก่อน
คนโลเยอะมากเลย
เนี่ยมีอีกยาวเลยนะคะ แต่ว่าเดินกันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่า
เออยาวมาก
ไม่สู้ค่ะ ขออนุญาตกลับเดียว
กลับดีกว่า เขาหน้ามาใหม่เนาะวันนี้กินทั้งวันนะครับเจอกันเที่ยงแล้วก็กินอาหารที่ที่ไหนนะ ที่ห้วยกวาง
เออกินร้านอาหารใต้
เออเจอ กินร้าน อาหารใต้อร่อยมาก
ชื่ออินอินอินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็
เออ
นะฮะก็จริงๆ
โอ
พวกกุ้งหอย้ปูปลาที่ได้กินนี่มาจากระนองบ้านเกิดผมเองนะครับ ส่งให้เราวันต่อวันเลย มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมที่ร้านเนี่ยสั่งจองมา วันนี้ตัวอ่ากุ้งมังกรจะเล็กกว่าปกติหน่อยนะครับก็เลยให้ปรับราคาให้ส่วนลดไปนะ
ขายแชท
แล้ว
โอ้ my god เป็นมันมันไม่ไปด้วยกัน แยะอะไรกล้วยรุ่นพี่ก็ชวน
อืม
มาเดินทรงวาดคือตั้งใจอยากมาแต่แรก
อืม ใช่
แต่ไม่ได้วันนี้
ใช่
แล้วเขาชวนก็เลยอาโทรเฮ้ยมาก็ได้เพราะว่า
มาได้มาเลยอือฮะ อืม
ดีเลยมีคนนำเพราะไม่งั้นจะไม่รู้เรื่อง
ใช่อ๋อเหรอ
แม่แม่เคยดูว่าเนี่ยเคยส่งมาว่าแบบเออร้านเนี้ยขายดี
อ๋อ อ๋อเออ
แต่ก็เออมันเป็น list ที่ใส่เคยดูว่าใส่อยากจะลองซื้อแต่เห็นบอกว่าต้องจอง
เออ
แล้ววันเนี้ยก็เลยลองเดินมาปรากฏเขามีของพอดีไง
อืมแต่ปกติคงคงหมดเหรอ
โชคดี หมดเร็ว
อ๋อ
เออหมดเร็ว
โอ้ยเราก็นั่งรถสามเกือบสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนะนั่งรถ
เออ ใช่ว่าเขามีสองรอบแต่เขาเขียนว่าอะไรนะหลังบ่ายสี่ก็เนี่ยมันหลังตอนที่เราไปเจอเมื่อกี้คือหลังบ่ายสี่พอดีใช่ไหมก็เลยเหมือน
สี่โมงอีก อืมก็พอดี
พอดีเลยเขาก็มีของ
อืม
โชคดีมาก
ที่นี่คนเยอะมากเลยนะครับ
แต่เมื่อกี้ร้านโรงกลั่นเนื้ออะไรก็น่ากินกันซาลาเปาคนเยอะแต่คือเราไม่รู้อร่อยไหมนะแต่ว่า
อืม
น่ากินเนี่ยดูดิอันนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะขายอะไรเนี่ย buttermilk chicken โอ้เบคอนขายอะไรวะ
อ่า เยอะเยอะ
เนี่ยเนี่ยขนมเหมือนชิปแบบ คล้ายๆแบบ
แต่ว่าคือคือเดินดูทีแต่ว่าจะรันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ขายอะไรอ่ะเฟรนช์ฟรายแบบของ
ฮะ เออใส่รันรันไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ
เล็ก ยังไม่เยอะแต่แต่ตะกี้ที่เดินอ่ะเห็นว่าแบบเยอะมากแต่ใจว่ามันกำลังจะเปิดขึ้นเรื่อยๆแหละ
น่าจะ กำลังจะเปิดขึ้นเรื่อยๆใช่กระแสมาเลยตรงเนี้ย
ดูดิตามแบบดูดิ ตาม
เออ
ตามเห็นปะตามซอกเห็นปะ
ใช่
เออมันแบบพีพีบอะเนี่ยอะให้เขาดูเลย
สวย อืม
เนี่ยเห็นปะคะมันก็จะมีแบบร้านให้แบบฝรั่งเนี่ยเป็นบาร์
อืม
เนี่ย
เดี๋ยว
คือตลอดทางเลยอ่ะแต่ว่าโอเคเลย
ใช่ ลักษณะไม่เหมือนเขาสารลักษณะที่ที่ไหนอะถ้าที่ไทยมีไหม ยังไม่มีเลย
ส่วนส่วนตัวมองว่าถ้าเทียบกับบรรทัดทองอะ ที่เนี่ยจะแบบกลุ่มคนจะเป็นแบบ hip hip หน่อยมันจะมีความเก๋แต่บรรทัดทองเหมือนเป็นตลาด
อืม
mass ขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นตลาดทานอาหารกลางคืนเนาะแต่
อืม
ใส่ส่วนตัวนะ
อืม
รู้สึกว่า ใจไม่ค่อยชอบบรรทัดทอง
อืม
มันกินได้แค่บางร้านจริงๆบางร้านมันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
บางร้านเหมือนแค่กระแสจริงๆที่เขารีวิวกันแต่พอไปอยู่จริงๆมันกลับแบบ
อืม อืม
กินจริงๆแล้วมันแบบมันไม่ได้ได้อย่างมันมีร้านร้านหนึ่งใส่ไปกิน Peedae
อืม
ขอไม่เอ่ยละกันนะคือแบบ
อืม
โอเคครั้งเดียวจบก็รู้แล้วแต่รีวิวคือโอ้โหมากเลยมาจาก
อืม เออ
มาจากต่างจังหวัดมาจากโอ้โหแบบทำดีมากแต่พอกินแล้ว เฟลอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมอุ้ยนี่ร้านเขาเก๋ดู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 
เดี๋ยวไทยนิดนึงคนเดียวกว่า
นี่เขาขายอะไรอะดูดีนะเนี่ยน้ำหอมเหรอ
น้ำหอมปาน
ดูดิสะอ๋อสะดวกซักยังจีนเลย
เอ้ย ภาษาภาษาเกาหลีทกอะไรเนี่ยอ๋อ
ยังดูเป็น อ๋อตุกกี้กะกระต่ายไงซักผ้า
ซักผ้าซักผ้าอะไรไม่รู้
อ๋อโอ้นี่ไงที่จอดรถ
เออที่จอดรถมีอยู่แล้วที่จอดรถต้องเลยมานิดนึงเข้ามานิดนึงนะ
นี่นะคะ อ่า นี่ไงลานจอดรถช้าง
เออ
ของเซียเจริญเหรอ
มาจอดจอดรถที่นี่ได้เลยนะ
คืออะไรอ่ะโอ้ดูดีนะโอ้เยอะอยู่นะโอ
โอ้โอเคนะครบห้มด
โอ
เนี่ย
้
มีรูปอะไรที่แบบ
เออแบบมันจะมีเหมือนแบบ art art หน่อยเนาะ
ประมาณซอยประมาณกี่เมตรสองสามร้อยเมตรได้ไหมเออซอย
อุ้ยแสดงว่าอย่าเดินมาแสดงว่าเอาที่ประมาณนี้ต้องตรงนู้นหรอก ขายก๋วยเตี๋ยวประมาณนี้แล้วก็
เออ
ถ้าเราจะทำนะอะไรเงี้ย
คุณทรายจะอยากอยากอยากเปิดก๋วยเตี๋ยว
มันมีก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งแต่อยากเปิดมากอะไรเงี้ยเออเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบชนิดหนึ่ง
เออ ดีมาก
อะไรเงี้ยเป็นสูตรที่บ้าน
เออดี
เออแต่ก็รู้สึกว่าอยากเปิด
น่าจะขายได้นะผมเคยกินอันนั้นปะ
ก็เลยเราต่อยอด เคยแต่ไม่แต่เรารู้สึกว่า
เออ เออ
Peedae ก็บอกอร่อยแล้วก็รู้สึกเอออยากเปิด
ชอบ ผมไม่เคยกินนะ
ไม่ค่อยมีอืมไม่ค่อยมี
ไม่เคยมีเออ ชอบชอบชอบ
นี่ไงดูดีร้านเก๋มากเลยข้าวสารสลาอะไรอ่ะ
เออมันสวยเยอะนะครับที่นี่
โอ้ดูดีอ่ะ
แล้วก็ติดวัดด้วยแบบเออ ที่นี่ก็
แต่เอาจริงๆอ่ะไฟพูดตรงว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบเอ่อ มาเยาวราช
เออ
คือเหตุคือเหตุผลที่ไม่ชอบก็คือ รถติด
เออใช่ใช่ใช่
เหตุผลเดียวคือติดหนักมากจนแบบไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาที่จอดรถยากมากอะไรอย่างเงี้ย
รถติดอืม ใช่ ใช่
เหตุผลเดียวเลยแต่ถามว่ามันมีเสน่ห์ไหมแต่ก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์อะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็แบบอย่างที่บอกว่าแบบ
ใช่
พอมันความพยายามหลังๆเราน้อยลงถ้าเป็นวัยรุ่นใจก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะ
อืม
แล้ว Peedae ชอบไหม
ผมชอบ
อ๋อเหรอชอบเหรอ
ชอบชอบ ผมนึกถึงที่เกาหลีก็คล้ายๆเหมือนซึงซูดงเลยแต่ว่าที่นี่ก็มี เอ่อ
ซองซูดองอ๋อที่มันฮิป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 หน่อยอย่างนี้เนาะ
เอ่อ history ที่ที่ใช่แต่ว่าที่นู้นก็จะปรับปรุงโรงงานมากกว่าพวกโรงงาน
อ่ะ
เมื่อก่อนนะแต่ว่าที่นี่ก็ปรับปรุงที่บอกพี่เปิ้มก็บอกที่นี่ก็แบบมี
อ่า
history ยาวนะ
เออ
เอ่อก็ อาจจะแบบที่อาจจะความเรียกว่าอะไรอ่ะเก่าเก่า เก่าเหรอ
เก่า
เออ
โบราณเนาะ
โบราณเออก็เป็นเทมันดูดีร้านเล็กๆน่ารักน่ารักเยอะๆใช
วินเทจว่า ก็เอาตึกเก่าๆอื่ มอืม
อืมก็ก็ดีนะครับ เออแต่ว่าที่บอกอ่ะมัน มาที่นี่ก็ต้อง แท็กซี่มาหรือขับรถมาฮะ
เรากำลังจะผ่านวงเวียนที่มี
เหรอ
นี่นี่ไงที่มันเป็นข่าวลงดูดีถ่ายไปตรงนู้นที่ชี้อ่ะ
รู้แล้วอ๋อ
ที่มันมีหุ่นน่ะ
อ๋อที่นี่ไหวใช่ไหม
ที่เขามาไหว้กันอ่ะ
เออ
ติงตองมากเลยอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้นะส่วนตัวแบบมันอะไรก็ไม่รู้อะไรสาระ
คือมันความจริงหรือเปล่าเนี่ย
คือเราสายพุทธอะแต่เราไม่งมงายไงเราก็จะเป็นแบบ
อันเชื่อไม่ใช่มั้ง
อ๋อใช่อันนี้แหละที่เขามีเขามีดราม่ากันอยู่ว่าแล้วก็แบบคนทำก็คือเรียรายเงินอุ้ยนี่ดูนี้ดีกว่าดูนี้ดีกว่าหน้ามา
เฮ้ย
ลงคั่วกาแฟซินซันเซ็ตโอ้ที่ลงคั่วกาแฟเยอะนะเนี่ยอุ้ยดูดีอ่ะ
Sunset นั่นแหละ ร้านกาแฟเยอะมาก
โอ้แล้วกาแฟเยอะมากเลยของนี้เริ่มเจริญแล้วนะคะ
ก็ร้านกาแฟที่ผ่านมาเห็นไหมทุกที่เต็มเลยคนเต็ม
อืมแสดงว่ามันได้
กานิโคจะเปิดไหมครับ
ความ ไม่คงไม่แค่นี้คู่
ไม่เอากานิโค
แค่นี้คู่คงไม่เปิดตรงนี้แต่ว่า
โกดี้ได้ผมคิดว่าโกดี้ได้นะ
อาจจะ ไม่ ไม่ไม่เราเราไม่
โกดี้ไม่ใช่อินสเตนโกดี้ชื่อเป็นร้านร้านชื่อเป็นโกดี้แต่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่อินสเตนไข่ด้วยแบบนั้นด้วย
ไม่ ไม่
ผมอยากเปิดเลยถ้าเป็นโกดี้
ก็เปิดสิเปิดเลยซื้อแฟรนไชส์ไปไปไปเปิดอ่ะให้ให้ซื้อแฟรนไชส์
อืม อืม ได้
นะแล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์มาแล้วเปิดเองอะไรเองเลยเรายินดีมากค่ะยินดี
ได้ครับ เออ
วันนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาอีกรอบนะคะ
อืมเดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่งอ่าวันธรรมดาดีกว่าหรือวันอาทิตย์
ใช่วันธรรมดาใช่ว่า
เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาวันธรรมดาก็รถติดสิ
เรา
ถ้าลึกงานต้องแบบวันธรรมดาตอนเที่ยง
ไม่ต้องไม่ต้องมาตอนกลางวันสิเพราะว่า
เออวันธรรมดากลางวันน่าจะคนไม่เยอะ
ปายตั้งใจมาว่าถ้าทรายจะมา ดูว่าแบบร้านไหนยังไงอะแต่ว่าอย่างเงี้ยเหมือนเขาทำธุรกิจ
อืม อืม
ส่วนใหญ่มันเป็นพื้นมันเป็นมันเป็นตึกแถวสำหรับทำธุรกิจอยู่แล้วเนาะเขาทำค้าขายกัน
อืมอืม อืม
ใช่ว่ามันจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะหยุดปกติหรือจันทร์ถึงเสาร์อะไรเงี้ยที่เขาทำงานกันอะไรเงี้ยอย่างวันเนี้ยร้านปิดเยอะเราก็เลยไม่รู้ว่าร้านไหนอะ
ทำไมเสาร์อาทิตย์คนเยอะทำไมร้านปิดอะไม่เข้าใจ
ฟังฟังจบ
เออ
โอเค Peedae เขาถามว่าทำไมร้านปิดใช่ไหม เมื่อก่อนมันเป็นร้านค้าขาย ขายข้าวขายขายข้าวสารดิบอะ
อืมอืมอืม
ขายของที่เป็นคนจีนขายเข้าใจไหมคะ
อืม
เขาก็เป็นธุรกิจไง งานธุรกิจเขาก็ทำเป็น office hour เนาะ office hour ก็จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงเสาร์ใช่ไหม
อืม อืม
มาเห็นเนี่ยแล้วคนรุ่นใหม่อ่ะ
อืม
ก็เพิ่งมาเช่า
อืม อืม
มาเปิดแต่ว่าไม่ได้เปิดทั้งถนน
อืม อืม
มันก็จะมีแค่บางร้าน
กำลังกำลัง
กำลังเพราะฉะนั้นบางร้านที่เขายังไม่ได้ปล่อยเช่า
อืม
ก็จะปิดวันอาทิตย์เพราะมันเป็นวันของทำการ
อืมอืม อ๋อเข้าใจแล้ว
เนาะเพราะฉะนั้นทรายอยากจะมารู้ว่าร้านไหนอ่ะมันว่างมันเปิดอยู่มันไม่มีคนเช่าเลยไม่ได้มีทำธุรกิจแล้วทรายต้องมาวันธรรมดา
อืม
เพื่อทรายจะมาดูว่า
อืม
มีร้านไหนที่ทรายพอจะเช่าได้ไหมถูกไหม
อืม อืม
เออหรือว่าร้านเนี้ยเออดู potential ละ เปิดนะแต่อาจจะแบบเออเขาก็ดูทรงว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเปิดเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ก็อาจจะ
อืม อืม
ลองติดต่อเขาดูแล้วก็ไม่แน่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมก็มาดูวันธรรมดาจะดีกว่า
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าคนอย่างที่บอกนะท่องเที่ยวก็ อ่ะเราว่างเสาร์อาทิตย์เราทำงานเหมือนกันเสาร์อาทิตย์ก็เลยออกมาดูอะไรอย่างเงี้ยคนเลยเยอะไง
อืม อืม
ก็เป็นธรรมดา
ใช่
ทุกที่
อืม
ก็เพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนฉันมีเพื่อนอยู่เยาวราชอะค่ะเขาก็บอกเออคนแบบ เริ่มเปิดเยอะอย่างเยาวราชตอนเนี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
ที่ขายของส่งอะ
อืม
สำเพ็ง
สำเพ็งอืมอืม
ใช่ไหมสำเพ็งเออสำเพ็งอ่ะ
ใช่รู้จักใช่ใช่
เริ่มไม่ได้ขายของส่งแล้ว
อืม
คือเหมือนปิดไปเยอะค่ะแล้วก็ปล่อยเช่าก็ตอนถ้าถ้าเดินเส้นสำเพ็งจริงๆอะค่ะ
อืม อ๋อ เออเออเออ
ตอนเนี้ยมันก็จะเป็นโฮสเทลร้านกาแฟ
เออเออ เออ
แล้วขายของอะ
อืม
ไม่ได้ขายส่งนะคะ
อืม
ขายปลีกคืออย่างแบบบางอย่างอย่างเงี้ยอย่างแบบ
อืม
เอ่อซื้อกระโปรงกระเป๋าซื้อจำนวนเยอะอะค่ะ
อืม
ปรากฏว่า สมมุตินะสมมติกระเป๋าใบเนี้ย
อืม
ราคาแบบ ขายส่งนะแต่คุณต้องซื้อสามใบขึ้นไปถึงถึงจะได้ใบละหกสิบบาท
อืมอืม
ปรากฏไปดู Shopee
ใช่ถูกกว่า
ถูกกว่า
สั่งจากชินเยอะไง
ซื้อใบเดียวก็ได้ไซก็รู้สึก
ตัวนี้ทุกคนซื้อเอ่อ
ใช่แต่รู้สึกว่า
รักกับขายส่งได้เลยเออ
สำเพ็งอ่ะจะอยู่ยากเขาก็เลยเหมือนอาปล่อยตอนนี้ขายปลีกเนาะแล้วก็
ใช่ อืม
มีเป็นที่บอกร้านกาแฟกับ โรงแรม
อืมอืม
เออไซเคยไปเดินครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าตอนเนี้ยก็เลยเหมือนแล้วมันก็ยาวไปจนถึงถนนทรงวาดตอนนี้ก็เลยเหมือนเป็น
อืม
เป็นถนนที่ต่างชาติอ่ะมาเยอะมาก
อืม อืมอืม
ค่ะ ก็กำลังคิดว่าน่าจะต่อไปมันน่าจะดังมากเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม แต่ก็จะต้องถ้าใครมาทำตรงนี้ก็แอบเหนื่อยนิดนึงเหมือนกันนะเหนื่อยสิไปไปกับกับหาที่จอดรถโอ้เหนื่อย
เหนื่อย ใช่ใช่ใช่อืม
อืม แต่ก็ต้องไม่หยุดเนาะ
เออ
ไม่หยุด
ไม่อยู่ไม่อยู่
เรา ทำงานหาเงิน
สู้ สู้หาเงินสู้
หาเงินมาปรนเปรอตัวเองไม่ใช่
<laughs>
<laughs> หาเงิน ก็อยากอยากแบบวันหนึ่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง
อืม
เนาะอืม
ใช่ ต้องทุกคนสู้เลยครับต้องทุกคนสู้ต้องคิด
คุย คุยกันว่าอยากสร้างบ้าน แล้วก็แบบ Peedae ก็บอกว่าไม่ต้องรอไม่ต้องรอแบบ สมมติว่าใครทำงานกินเงินเดือนที่บ้านอยู่แล้วใครทำงานที่บ้านก็บอกว่าไม่ต้องรอ เออเราทำธุรกิจแย่แล้วจนเก็บเงินเองได้แล้วช่วยกันสร้างบ้าน
อืม
เนาะ
ใช่
เออก็ไม่ต้องรอเราก็
อืม
เราก็ไม่ได้รอหรอกเราก็ไม่คิดจะรอเราก็เราก็ชิลอะแต่โอเค
อืม
หาเงินกันดีกว่า
หาเงินหาเงินเรื่อย
อืมเผื่อจะเร็วขึ้น
ๆเดี๋ยวพอมัน หาเงินได้จะไม่เยอะหรอกไอเราอายุเยอะเยอะแล้วไง ตรงตรงนี้ทำงานได้ก็ต้องรีบหาเงินไว้ก่อนแล้วก็แก่ๆก็ต้องพักผ่อน
เอาจริงนะพี่แดง
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ